คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่นะครับผม เพียงแค่ท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับ จะอยู่แนวแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์ครับผม กดเข้าไปคำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ ซื้อ Super Chat Super Sticker ส่งให้อาจารย์เย่ได้นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม เรามาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับ เกือบไม่รอดครับผมได้ดีนะมาแก้ตัวได้รอบ VIP เนาะ นอยรวมครับ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม แอดให้เด่นหกรองศูนย์ครับผม สามตัว เจ็ดหกห้า กับ ห้าศูนย์เก้า นะครับ สองตัว หกห้าหกเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ครับผม ตัวกัน เจ็ดห้าห้าเก้า เนาะ แล้วก็เด่นคู่รองครับ หกศูนย์ ครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก หกสามห้า กับ สองสอง ครับผม ก็ได้แค่วิ่งหกบนนะครับ ปกติครับผม สองสี่สอง กับ สี่หก ครับผม ก็ได้วิ่งรูดหกนะครับผม วิ่งรูดหกล่างครับ VIP ครับผม รอบแก้ตัวครับ ศูนย์ศูนย์ห้า กับ สามห้า ก็เข้าที่ ศูนย์ห้า นะครับผม เข้าที่ ศูนย์ห้า นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม วันนี้เข้าเจาะ ศูนย์ห้า ครับผม เกือบไม่รอดครับ อ่าสำหรับวันนี้ครับผมน้อยรวมน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย VIP นะครับผม ประจำวันที่ สามสิบ ครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นศูนย์รองเจ็ดครับผม เด่นสามตัว แปดศูนย์หกครับส่วนรองสามตัววันนี้ได้เจ็ดเจ็ดสาม ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผมเราก็จะเอาแปดศูนย์หกนะครับผมสามตัวเด่นครับ แล้วก็เจ็ดเจ็ดสามครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นศูนย์ครับผมเด่นสามตัวแปดศูนย์หกนะครับตัดสองตัวได้ศูนย์หกครับ กับศูนย์แปดนะครับผม ศูนย์หกกับศูนย์แปดนะครับผม ส่วนรองเจ็ดครับผมรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสามตัดสองตัวได้เจ็ดสองครับผม เจ็ดสามครับ เจ็ดสองก็จะมาจากเจ็ดเจ็ดนะครับผมเจ็ดสองตัว ส่วนตัวกันวันนี้ก็จะมาจากชุดเด่นครับผมตัวกันจากชุดเด่นแปดหกนะครับ แล้วก็ฝากนะครับผม ฝากเด่นรองครับผมศูนย์เจ็ดด้วยครับผม ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย VIP นะครับผมประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวแปดศูนย์หกรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสามครับ เด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับผมเด่นสามตัวแปดศูนย์หกรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสามครับผม เด่นสองตัวครับศูนย์หกศูนย์แปด รองสองตัวเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดตัวกันเป็นแปดหกครับผมฝากเด่นรองนะครับผมศูนย์เจ็ดครับ เด่นสองตัวครับศูนย์ หก ศูนย์ แปดรองสองตัวเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดตัวกันเป็นแปด หกนะครับผมฝากเด่นรองครับคู่กันศูนย์ เจ็ดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผม เด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นศูนย์รองเจ็ดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ